มื้อนี้ทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีข่าวร้ายสิมาแถลงการ ซึ่งอาจสิเป็นข่าวที่แฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจสิทำใจบ่ได้เพราะว่า ล่าสุด เจสซี่ ลินการ์ด เพลย์เมเกอร์ที่ดีที่สุดของทีมเฮา ได้ขอย้ายไปเวสต์แฮมยูไนเต็ดซะแล้วซึ่งผมก็รั้งตัวเขาไว้บ่ได้ มันเป็นเรื่องของอนาคต และแน่นอนเขาเลือกที่จะไปจากสโมสรนี้ 30 มกราคม ปี 2021 เวสต์แฮมยูไนเต็ดภูมิใจนำเสนอ สุดยอดเพลย์เมเกอร์ขาแดนที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ skill เทคนิค การเต้นและ beatbox อ้าวเบ่งกล้ามแป๊บ เงียบๆหน่อยจ้ามหาเทพมาแล้ว เฮ้ยหล่อเท่เหลือเกิน เวสต์แฮมยูไนเต็ดยืนยันอย่างเป็นทางการคว้าตัวเจสซี่ ลินการ์ดสุดยอดเพลย์เมเกอร์ตัวกันจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในวันเปิดตัวเจสซี่ ลินการ์ดที่สโมสรเวสต์แฮมแฟนๆต่างมาเฝ้ารอคอยการมาของเจสซี่ ลินการ์ดกันอย่างคับคั่งโดยบรรยากาศโดยรวมเต็มไปด้วยสาวๆที่คลั่งไคล้เจสซี่และก็แฟนๆเวสต์แฮมที่ชื่นชอบในตัวเขามารอคอยและส่งเสียงเรียกเชียร์เขาตลอดทางโอ้ตั้งแต่หูข่าวนี่ผมมาแต่เช้าเลยเด้อผมมากหลายในเจสซี่ ลินการ์ดและนอกจากแฟนบอลเวสต์แฮมทั่วทุกสารทิศในอังกฤษมารวมตัวกันแล้วยังมีแฟนบอลบางกลุ่มที่อยากได้ลายเซ็นของเจสซี่จนกระทั่งต้องปารองเท้าสตั๊ดไปให้เขาเซ็นถึงในรถเลยทีเดียวสวัสดีโซเชียลแคมผมเจสซี่และโอ้โหพวกคุณมาต้อนรับผมกันเยอะมากเลยดูสิเฮ้ดูนี่ดูนี่สิ กระจกมันแตกเลยคุณพระช่วยผมถึงที่ก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมเซ็นให้ทุกคู่เลยที่เวสต์แฮมของเรายังขาดเพลย์เมเกอร์ที่เทคนิคดีและแน่นอนว่าเจสซี่ ลินการ์ดคือเพลย์เมเกอร์ที่เราฝันถึงเขาเจ๋ง ผมเราไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแมนยูเนี่ยเขาจะกล้าปล่อยเจสซี่ ลินการ์ดออกมาจากทีมนะ <laughs> แบบนี้ก็ไม่ต่างจากยื่น lightsaber ให้ศัตรูหรอก <laughs> คือว่าฉันก็มีบุญนะคะที่ได้ดูเจสซี่ ลินการ์ดเล่นถึงกับเวสต์แฮม
นับว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยค่ะ ฉันกับน้องฉันลิซ่าต่างคลั่งไคล้เขา และแน่นอนว่าฤดูกาลนี้น่าจะมันแน่นอน
แฟนบอลหลายๆคนเชื่อมั่นและศรัทธาในเจสซี่ ลินการ์ดการที่มีเขามาอยู่ในทีมมันทำให้เป็นการยกระดับทีมเวสต์แฮมให้ดีมากขึ้นและพวกเขาต่าง happy ทุกคน happy รวมไปถึงผู้จัดการทีมก็ยัง happy เบื้องหลังการดึงเจสซี่ ลินการ์ดนั่นคือผมเองผมภูมิใจกับดาวรุ่งที่ผมเคยเฝ้าดูตั้งแต่เขายังเป็นเด็กๆตั้งแต่หำเขายังไม่หม่อยเลยและแน่นอนหลังจากนี้เวสต์แฮมมันจะไม่เหมือนเดิม ผมมาที่นี่เพื่อจะเป็น number one ผมต้องการเล่นฟุตบอลในลีกที่ดีที่สุด และทีมที่ดีที่สุด ซึ่งนั่นอาจจะไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกแล้ว เพราะว่าที่เวสต์แฮมแฟนบอลที่นี่น่ารักและก็ต้อนรับผมอย่างดีเยี่ยม พวกเขาปาสตั๊ดมาให้ผมเซ็น และแน่นอนผมชอบ ซึ่งนั่นมันเปรียบเสมือนกำลังใจที่ทำให้ผมมีความมุ่งมั่นที่จะทำผลงานที่ดีต่อไป ส่วนเป้าหมายในปีนี้คือแชมป์พรีเมียร์ลีกและบัลลงดอร์ผมเล็งไว้แล้วนะว่าต้องได้สัก ลูกหนึ่ง และวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2021 ไม่อยากจะเชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับเมื่อเจสซี่ ลินการ์ดเปิดตัวได้อย่างสวยงามกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยการเหมาคนเดียวถึง 2 ประตู และยิ่งกว่านั้นเขายิงด้วยเท้าซ้ายและเท้าขวาเลยทีเดียวครับ เห็นได้ชัดว่าเทคนิคของเขานั้นเหลือหลายจริงๆ ส่วนแฟนผีที่แวะเข้ามาดูแมตช์นี้ของเจสซี่ต่างก็ร่ำไห้และก็เสียน้ำตาให้กับมหาเทพคนนี้ บางคนถึงกับทวิตด่าโอเล่เลยว่าโอเล่เอาเพราะการปล่อยตัวเจสซี่ไปให้เวสต์แฮมนั้นเป็นอะไรที่แย่สุดๆ หลังจากค่ำคืนแห่งชัยชนะและเจสซี่ ลินการ์ดเปิดตัวได้อย่างยอดเยี่ยม แฟนบอลเวสต์แฮมทั่วทุกสารทิศก็ออกมาดีใจหน้าสโมสรพร้อมกับจุดพลุกันอย่างบ้าคลั่ง เป็นการเฉลิมฉลองที่ยอดเยี่ยม แต่ว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นของตำนาน หวังว่าเขาคงจะทำผลงานได้ดีกับเวสต์แฮมและคว้าบัลลงดอร์ได้อย่างที่เขาหวังไว้ ถ้าฟอร์มขนาดนี้ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอน